นินนามโออิชิชนกับโนตแซมพรชัย นินฮามโออิชิชนกับโนตแซมพรชัย
นินนามโออิชินะครับนินนามโออิชิ นายผาภูมิ องค์การสวนยางนาบอนอำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ นินนามโออิชิครับนินนามโออิชิ
มีการเปรียบมีการชนกัน อยู่เป็นประจำนะครับ ถ้ามีข่าวฝาก
โนตกับโนตแซมพรชัยขวัญใจซ่องพี่น้องนะครับโนตแซมพรชัยขวัญใจซ่องพี่น้องของนายส้มใจบ้านไม้เรียกครับ
ก็เป็น
221900นะครับอาจารย์ครับยังคงทักทายกับเราได้อยู่เหมือนเดิมครับแหมวันนี้เกือบลืมแล้วฮะ
ครับ โนตกับนิน
นี่คือ
ซี่ไกลครึ่งครับ
การชนของนินงามโออิชิกับโคโนดแซมพรชัยขวัญใจสองพี่น้อง
พันเขานะครับ
ครับนี่โนตพยายามบีเข้าไป
นินพันเขาครับ นี่ครับโอ้ยมาอย่างไงไปอย่างนั้นแล้วครับโอ้ยดูครับต่างคนต่างไม่ยอมกันแล้วฮะบอกแล้วว่าไม่ยอม
ทีนี้คู่ขี้สูสีนะครับ
นินกับโนตโนตกับนินนะครับ
ดูให้ดีนะครับนินพันเขานะครับโหนดไม่พันเขาเชียร์กันให้ถูกที่ถูกทางนะครับเพราะว่าคนพลาดนี้ก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันถ้าไม่พันเขานะครับ
นี่
นินโออิชินะครับ
นี่โออิชินี่
โนตแซมพรใจควันใจร่องพี่น้องจากไม้เรียงกับไม้เรียงอายุติฐานพ่อนั่นเองกับอำเภอชะว่างจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
นินนี่ดูจะออกคล้ำๆกว่าโหนดนิดๆครับโหนดออกแดงๆครับแต่ดูพันเขาไม่พันเขาดีกว่าครับแบบนี้
ครับ วันติดขี้
ดูง่ายครับ
วันติดขี้ขี้ติดวันนั่นแหละครับเป็นนินครับ ลายยอดจัดเหลือเกิน
โหนดก็ใช่ย่อยครับอาจารย์ครับดูครับแหม่นินมายังไงนี่โหนดมีทอนมาตลอดแล้วครับ
ทั้งสองตัวนี้ก็ถือว่ามาทางเดียวกันนะครับมาจากฉวางตัวหนึ่งครับจากนาบอนตัวหนึ่งก็มาทางเดียวครับมาเจอกันที่ทุ่งสงนะครับ
ครับสนามเป็นกลางไปล่างแหละ
เอาละฮะอุ้ย
ว่าไงถอยไปตั้งหลักวิ่ง
ไปล่าง
เอาไว้ตั้งหลักแล้วไล่มาแล้วครับไล่มาครับไล่มาครับข้างหนักไหมข้างหนักไหมต้องดูครับ
ไปล่างเลยมานาบันนี้มานาแล้วน่ากลัว ได้ขึ้นแล
แอบไปเดิน้เองแล้วนะครับอยู่ครับแม่
ว
ไม่ได้นะครับ
โอ้ยแก่สถานการณ์อย่างนี้นี่โอ้โหพี่เลี้ยงเสียวต่อใจครับ พี่เลี้ยงวัวนี่ห้ามเป็นโรคหัวใจเด็ดขาดครับ
โนดไปล่างชนไปล่างกับทางชน
โดนมีถอยหลังนะครับมีถอยมีถอยหลังมีไปหน้า นินไม่สนใจนะครับเดินหน้าลูกเดียว
หนุนบอกเดินหน้าไว้ก่อนดีกว่าครับพี่หมอครับเดินหน้าไว้ได้เปรียบครับ
นั่น
นี่น้องอาการนะ
แล้วถ้าถอยเมื่อไหร่
นี่แหละฮะ
อย่าเพิ่งได้เปรียบ
นี่ครับแบบนี้แหละครับแม่มาดักอย่างเดียวครับ พอดักในจังหวะแล้วเดินด้วย
วัวที่เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังนี่ดูยากนะครับไม่รู้เขาจะวิ่งเมื่อไหร่
เดี๋ยวผมบอกว่า
นี่ไหนจังหวะไอ้โน้ตแท้เข้าไปเลย
นี่หัวใจแล้วครับ
ที่ไปนะครับพอเขาจี้มาก็ถอยอีกนะครับเรียกราคานะครับ นินพันเขานะครับเดินหน้าอย่างเดียว
ตอนนี้อยู่ทางขวามือของจอทีวีในขณะนี้นี่คือนินครับ
ผ่านแล้ว2 นาทีนะครับค่อนข้างจะตื่นตาตื่นใจทีเดียวครับคู่นี้ ท่านแรกรู้
จริงๆครับโออิชินะ
ครับ อีกสักครู่มีคำตอบ
ฝั่งโนดนะครับไม่ใช่พันเขานะครับโกโนดแซมพรชัย ขวัญใจสองพี่น้อง
นี่ครับบรรดาแฟนๆที่เข้ามาชมในสนามในวันนี้นะครับทุกครั้งที่มีการถ่ายทอดสดนี่แทบจะหาที่ยืนแทบไม่ได้เลยละครับ
นี่คือได้รับการต้อนรับนะครับจากแฟนแล้วนะครับไม่ใช่เฉพาะของภาคใต้นะวันนี้นะครับ
นี่มา
ในสนามก็ยัง
ไปลังพอมันมาหน้าก็
ไปหน้านะครับ
มาหน้ากันนินกับเปิดตำราไม่ตันเหมือนกัน
แม่เสียงเขากับเขานี่ล็อกมาถึงเราเลยล่ะครับ
นินไม่สนใจนะครับเดินหน้าลูกเดียว
นี่
โดนบิดลูกนี้แม่
ชาโนดเฮียมอะไรเป็นเหลืองชาโนดเฮียมอะไรเป็นเหลือง
เอาโดดมาครับโดดมาอย่างนี้บอก
อยู่ไม่อยู่อยู่ยังอยู่นะครับ
แก้ได้ยาวครับ แต่แก้ได้อย่างนี้ต้องดูว่าฮะว่าจะมีคืนหรือเปล่าฮะ
มาลำใหญ่ทุกทีครับ
โอเคนะครับถ้าไม่โดนก็มีสิทธิ์
เหนื่อยเหมือนกันฮะ
ลงสี่ขาเหมือนกันนะครับ
อุ้ย
ไปตลอดมีหน้าอีกไหม
สะบัดลูกนี้
ไปถอยจังว่าเวลามันมากก็ว่าเจ็บๆแล้วมันไปถอยก่อน
ว่ายังไงเดินหน้าตอนนี้
ไอ้โน้ตไอ้โบก่อนโบเลยมาเจ็บ
ดูดัชนีความรักครับดูดัชนีความรักในสนามแล้วฮะ จะรักใครชอบใครนี่ดูเอาเองครับ
นินว่ายังไงนะครับเดินหน้าตลอดนะครับตั้งแต่เริ่มชนมา หน้าทันทีนะครับไม่ได้ถอยหลังเลยหรือว่าถอยทีเดียวจะอยู่หรือเปล่านะครับก็ดูกันเองนะครับ
ดูแลนินไปล้างแล้วไปล้างแล้วเนี่ย
อยู่ไม่อยู่นี่อยู่
บอกแล้ว
นี่เริ่มมีถอยหลังให้
ไม่อยู่
บอกแล้วใจโน้ตมันเยี่ยมไงนินนี่
เห็นแล้วครับ
ต้องไป
นี่ครับคอยดักเอาไว้ครับแหม
นินไม่บอกนินไม่ค่อยไปล้างเนี่ยก็พอไปล้างแล้วมันจะไปพอเลย
นานๆเห็นทีครับนานๆเห็นทีนึงฮะ
ไปแบบมีอาการล่ะ
อุ้ย
ไม่น่าจะอยู่ไม่น่าจะอยู่หาเหลี่ยมนะครับหาเหลี่ยมเนี่ย
หาจังหวะหาเหลี่ยมครับ หาเหลี่ยมนะครับนั่นแหละครับแบบนี้แหละครับ
ผลประกอบการอยู่ที่ดาวไข่โน้ตกับ6 นาทีกับ
เดี๋ยวต้องใช้เวลาอีกหนึ่งขันน้ำแล้วครับตอนนี้กรรมการสั่งแล้วเรียบร้อยนะครับ มาทางไหนเอาฮะจะกลับไหมครับแหมยังไม่มีม้วนสองครับ
มันไม่
เดินตามคุมเชิงอยู่แล้วครับ ตอนนี้ก็ต้องเป็นภาระหนักของพี่เลี้ยงแล้วล่ะฮะ ต้องทำงานแข่งกับเวลา
นินหามโออิชินะครับได้หมายเดียว6 นาทีกว่า
เอาละครับ
จากหมายเรียงเป็นควายชนะ
นี่ครับมาดูภาพ
บอลเป็นไงบ้าง
ครับก็ โนตแซมพรชัยขวัญใจร่องพี่น้องครับโนตแซมพรชัยขวัญใจร่องพี่น้องก้องนายส้มชายหมายเรียงก็เป็นควายชนะ